ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ทางช่องอุดมคนรัษ์พระนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะได้นำเสนอนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาทดลองนะครับ พระสมเด็จนะครับว่าแม่เหล็กจะดูดติดไหมนะครับ ตามที่พวกเราทุกๆท่านนะครับ เคยได้ยินได้ฟังเซียนรุ่นเก่าพูดมานะครับว่า พระสมเด็จนั้นนะครับ ถ้ามีแร่ธาตุกายสิทธิ์หรือแร่เหล็กไหลนะครับ สถิตอยู่นะครับ จะทำให้ แม่เหล็กนั้นดูดติดนะครับ เราก็มาดู กายภาพนะครับของพระองค์นี้ก่อนนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มีการลงรัก เดิมมานะครับ ก็มาล้างรักคราบรักออกนะครับเหลือบางๆพอดูสวยงามตานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ มา ทดลองด้วยกันนะครับ นี่เป็นดอกลำโพงนะครับ ที่นำมาจากดอกลำโพงขนาดเล็กนะครับ อัน เป็นแม่เหล็กนะครับขออภัยนะครับ เป็นแม่เหล็กของดอกลำโพงขนาดเล็กนะครับ เราแกะมานะครับ ว่านำมาทดสอบกับพระสมเด็จนะครับว่า จะดูดติดหรือไม่ติดนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ นะครับ เรามาชมด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น กล้องส่องพระนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่มี นะครับ โลหะผสมนะครับ เราก็จะวางเฉียงนะครับ วางเฉียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา แม่เหล็กนะครับ นะครับ มี แม่เหล็กดูดสามารถดึงดูดพระ นะครับ ติดนะครับ นะครับสองครั้งนะครับ เราจะทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ผ่านนะครับ องค์นี้ผ่าน นะครับ องค์นี้ผ่านนะครับแม่เหล็ก จากดอกลำโพงนะครับ ถือว่าองค์นี้ผ่านนะครับ นะครับ เป็นความส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราได้ยินมานะครับ เราก็นำมาทดลองนะครับให้เพื่อนพี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับ องค์นี้ผ่านแล้วนะครับ เรามาชมอีกองค์หนึ่งนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับองค์นี้นะครับก็ สวยงามตานะครับ ดูเนื้อในของพระนะครับ สวยงามนะครับ แท้หรือไม่แท้เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาเองนะครับ อันนี้คือ เราได้ยินได้ฟังมานะครับเราก็นำมาทดลองให้เพื่อนๆพี่ๆในช่องได้รับดูรับชมด้วยกันนะครับ จบไป1องค์นะครับเดี๋ยวมาชมองค์ที่2นะครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามาชมสมเด็จองค์ที่2นะครับต่อจากองค์ที่1นะครับ องค์ที่1เราทำการทดสอบนะครับกับแม่เหล็กดอกลำโพงนะครับก็ผ่านไปแล้วติดไปแล้วนะครับง่ายดายมากนะครับตามความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแท้ไม่แท้ให้ท่านพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับเรามีหน้าที่ในการนำเสนอนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้เช่าบูชามานะครับแต่ก่อนนะครับมีการ มีคราบผุเปื้อนนะครับก็นำมาล้างนะครับให้พระดูสะอาดตานะครับแล้วเราก็จะมาทดลองนะครับเหมือนกันนะครับกับแม่เหล็กดอกลำโพงขนาดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมดู กายภาพขององค์พระก่อนนะครับ นะครับเราได้รับชมนะครับกายภาพขององค์พระแล้วนะครับ เราก็ต่อไปนะครับเราก็จะนำแม่เหล็กก้อนเดิมนะครับนำมาทำการทดสอบนะครับ ครับเราก็มารับชมการ ทดลองกันต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ สถานที่เดียวกันนะครับรูปแบบลักษณะการตั้งเหมือนกันนะครับ เราก็จะใช้แม่เหล็กก้อนเดิมนะครับ มาทดสอบนะครับ สาเหตุที่ตั้งเฉียงก็คือเพื่อให้พี่ๆได้รับเห็น ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ในระยะ นี้ครับหนึ่งนะครับองค์นี้นะครับเราสังเกตว่า นะครับท่านเกาะติดแน่นมากเลยนะครับ นี่สามารถยกออกมาได้เลยนะครับต่างจากองค์แรกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบครั้งที่สองนะครับ สถานที่เดิมนะครับ แม่เหล็กก้อนเดิมนะครับ หนึ่งสองปั๊บ นะครับ ดังมากนะครับแล้วก็ติดเลยนะครับ ติดมาเลยนะครับ ให้ชัดเจนเลยนะครับองค์นี้แรงมากนะครับ องค์นี้แรงมากเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ติดเช่นเดิมนะครับ ทดสอบ3ครั้ง องค์นี้ผ่านนะครับ ผ่านแบบ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอโหสิกรรมนะครับ ต้องขอขมาองค์หลวงปู่ก่อนนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ก็มีอยู่จริงนะครับ ขอให้เพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับ ว่า สิ่งที่ได้ทดลองให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้เห็นกับพระสมเด็จ2องค์ที่ผ่านมานะครับ องค์นี้กับองค์นี้นะครับ ก็ แม่เหล็กดูดติดทั้งสององค์นะครับ เพียงแตกต่างกันที่ว่าความแรงของการดูดติดนะครับ องค์ซ้ายมือของผมกับนะครับ องค์ที่สองนะองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับแม่เหล็กจะดูดติดแรงมากนะครับ แล้วก็ติดกับแม่เหล็กมาเลย องค์นี้ก็ติดเหมือนกันนะครับแต่ติดเบาๆสักหน่อยนึงนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังด้วยกันมาก็เป็นประจักษ์นะครับว่า แม่เหล็กดูดติดจริงนะครับ พระสมเด็จนะครับ แต่จะติดกับทุกองค์นั้นหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาลุ้นกันต่อนะครับ ในคลิปต่อไปนะว่า พระสมเด็จที่เราเช่ามานะครับ สถานที่แตกต่างกันเราไม่รู้นะครับ ว่าเรา คนที่เขาเอามาปล่อยเช่าให้เราเขาเอามาจากไหนนะครับ เราเห็นเราชอบเราก็เช่ามานะครับ แล้วเราก็นำมาทดลองนะครับ ตามความเชื่อหรือตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ก็ EP นี้นะครับ ก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ก็หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการนำเสนอตามความเชื่อความศรัทธา นะครับ เก๊แท้ประการใดขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้พิจารณาในการรับชมเอาเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็จบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เก็บพระสมเด็จตามศรัทธาในคลิปพระสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะครับ มีอยู่จริงนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ